เห็นบอกว่าภาคประชาชนเนี่ยเขาบอกว่าออกมารวมตัวกันนะ สิบเจ็ด สิงหาจะจ่อบุก สาม กระทรวงค้านตัดเบี้ยผู้สูงอายุ ด้านนักวิชาการก็บอกว่ารัฐประหยัดงบแต่ไม่กล้าที่จะไปรีดภาษีคนรวยหรือเปล่า ในมุมการเมืองท่านทวีมองยังไงบ้างครับ
ครับคือต้องขอเสริมนะฮะเดี๋ยวก่อนจะไปถึงตรงนั้นเป็นสิทธิ์ของประชาชนนะเพราะว่าอันนี้เหมือนผมคิดว่า
ครับ อ่าฮะ
ไป ไปชิงทรัพย์เข้ามาด้วยซ้ำหรือไปปล้นที่ประชาชน
อืม อืม
ทุกคนจะต้องได้รับผู้สูงอายุ ซึ่งมันที่
ครับ
ได้ได้มีการชี้แจงกฎหมายนะคือในผู้สิทธิผู้สูงอายุเนี่ยเราเขียนไว้ในมาตราสิบเอ็ดเนี่ยนะกฎหมายมันน่าจะต้องใหญ่กับระเบียบว่าการจ่ายเบี้ยยังชีพเป็นรายเดือนอย่างทั่วถึงและเป็นธรรมเนี่ยนะ
อ่า ครับ
มันทั่วถึงก็มันก็ต้องทุกคนนะทั่วหน้านะ
อ่ะต้องเท่ากันทุกคนต้องได้เหมือนกันทุกคน
อ่าแล้วก็มีมันมีบางท่านนะครับไปพูดว่าเขาได้รับ สวัสดิการแล้ว สี่หมื่น
อืม
บาทแล้วเขาต้องมารับนะอันนี้เรามีระเบียบเดิมอยู่แล้ว
อ่า
ที่ ที่จะไม่ให้จ่ายกับผู้ได้รับสวัสดิการ
ครับ ครับ
หรือได้รับสิทธิ์จากหน่วยงานของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจคือพวกข้าราชการสองล้านกว่าคนที่ได้บำนาญเนี่ย เมื่อกี้ผมบอกแล้วคน
ครับ
อพอจบไปเกษียณไปประมาณไม่ถึงล้านคนเนี่ย
อือฮึ
ใช้เงินงบประมาณปีหกหก สามแสนกว่าล้าน
อ่า ไม่น้อยนะเยอะ
คนไม่ถึงล้านคนได้สามแสนกว่าล้าน
ครับ
แต่นี่ประชาชนเกือบสิบเอ็ดล้านคนได้ไปเจ็ดหมื่นกว่าล้าน
เจ็ดหมื่นกว่าล้านนะฮะ
แล้วคุณยังไปชิงเข้ามาอีก
อือฮึ
นะผมคิดว่า ภาคประชาชนก็ต้อง มันเป็นการละเมิดสิทธิ์นะฮะผมผมคิดว่า
เขาก็แสดงออก
แล้วอันนี้ผมผมมองว่า
ครับ
ถ้าโดยหลักนิติธรรมเนี่ย ระเบียบจะใหญ่กว่ากฎหมายพระราชบัญญัติไม่ได้
ครับ อือฮึ
ผมผมก็ไม่ทราบแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นปลายรัฐบาลนะครับ
ครับ
แล้วเวลาไปหาเสียงทุกพรรคการเมือง แม้แต่พรรคที่ท่านนายกจะเป็นนายกเนี่ยจะเพิ่มจากหกร้อยเป็นพัน
อือฮึ
พรรคอีกพรรคหนึ่งเพิ่มเป็น สามพัน สี่พัน ห้าพัน
ครับ
ซึ่ง อันนี้มันก็มาสอดคล้องกับการศึกษาของสภา เรามีกรรมาธิการสวัสดิการ
อือฮึ
เราก็มีผู้เรียกร้องว่าควรจะเกินเส้นความยากจน สามพัน บาท